เช้าตรู่มากๆ คือเช้า คือจะบอกว่าตอนนี้คือห้องรกมากๆ แล้วก็มากๆนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยคือเปลี่ยนเป็นชุดนี้กางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อ แต่ถามว่า อาบน้ำยัง ยังนะคะ ตอนนี้นะคะก็ไปกินข้าวมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ได้ของมาให้น้องแอมแล้วนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้คือแก้วเนี่ยกำลังจะไปที่มอราม แต่ว่าเดี๋ยวไปหาพี่บัวก่อนนะคะ ถ่ายรูปรับปริญญาน้องแอมนะคะ คือน้องเขาจบปริญญาโทแล้วนะคนเก่งคือจริงๆแล้วสิ่งที่มองหาก็คือแบบตุ๊กตา เพราะว่าเออมันง่ายดีเนาะเราก็ไม่อยากคิดอะไรเยอะ แต่ว่าเจออันนี้น่ารักมากคิวมากเลยนะคะ อันนี้มันเป็นเครื่องที่ใส่เครื่องสำอางนะคะ เป็นรูปหมี ไม่แน่ใจว่าน้องเขามีหรือยังแต่ว่านั่นแหละเห็นว่ามันน่ารักดีแล้วเราเนี่ยก็เลยได้อันอื่นมาด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นลายธรรมดา นี่สีชมพูเป็นกล่อง กล่องธรรมดาอาบน้ำนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็มีการไลน์ตามกันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้แอบไปถ่ายการทาครีมมานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันช่องหลักดีกว่า ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแล้วก็เป่าผมให้แห้งนะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกกันได้แล้ว ห้องก็รกมากๆเลยนะ คือวางอะไรได้ตรงไหนก็จะวางตรงนั้นนะจุดจุดนั้น Stand eight Levi ตัวที่เขาฮิตกันสมัยก่อน แต่ว่ามันหายไปนานมากๆแล้ว แล้วเพิ่งไปหาเจอมา จะใช้รองพื้นแบบเบาๆ คือตอนนี้เราจะไม่ทันแล้วนะเรื่องของเรื่อง เพราะว่านัดพี่บัวไว้ประมาณแบบเที่ยงนะคะ เออ ก็เลยแบบเรียกรถเรียกอะไร พอเรียกรถได้ก็ออกมาเลย ผมก็สภาพนี้เลยนะจ๊ะ ปาว ไป ไป ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะครัวคุณบัว ไม่ได้ครัวแล้ววันนี้ ซึ่งเรากำลังจะไปงานรับปริญญาน้องแอม
ฝนฟ้าไม่เป็นใจนะครับ
แต่ดัน ฝนกำลังจะตกแน่นอนนะคะ นี้เราก็นั่งรถกำลังจะไป ที่มัน
ตรงไปเลยค่ะแล้วเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
ชายเย็นชาย
ไปทางหลังดีกว่า
นะคะเราก็ถึงที่ อะไรนะมหาลัยรามคำแหงมหาวิทยาลัยรามคำแหง มี น่ารักจุง น่ารักจุง นี้เรากำลังตามหาน้องแอมนะคะ ซึ่งอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกันอันนี้แหละเอานี้เอานี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาน้องแอมกัน
ลานพ่อขุน
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มามอรามคำแหง
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
มหาวิทยาลัยดูสิมีนี่ด้วย ค่ะสายตาเราดีทั้งคู่ไหม
เออเราต้องโทรโฟนมีคนโทรมา
Telephone
ฮัลโหล
เลอ
ขาสั้นครับขอโทษที ถึงถึงถึงศาลากลางน้ำ
เราเจอฮัลโหล เราต้องไปหามหาบัณฑิตนะครับท่านธนานยินดีด้ว
ขอบคุณนะคะ
ย
เขาเป็นมหาแล้วนะ
เน
มาหา
มายินดีกับน้องแอมกันหน่อยดีกว่านะคะ
เข้ากับแก๊งสมาคมแม่บ้านได้
ขอบคุณนะคะ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยค่ะ รอรอปอเอกอยู่นะคะ ปอเอกนะคะ พี่อยากมาอีก พี่อยากไปกินฟรี
ด็อกเตอร์แอม ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่อะไรนะแอมนะ
กกท
กกทนะคะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วเหรอ
เราไปไหนอะ
ไปสนามกีฬาของมหาวิทยาลัย
อ๋อ
อ๋อ
รามคำแหง
อ๋อ
กลางร่ม เอ เอฟ ซี
ทำหน้าที่ได้ดีนะคะบัวบัว
กลางร่มนะคะ ร้อน
ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงกอไก่ขอไข่ขอขวดกอควายขอคนกอละคังงองูจอจาจอชีจอชาตรงนี้คือสนามกีฬามหาวิทยาลัยรามคำแหง ตอนนี้ก็มีการเหงื่อตกเกิดขึ้นนะคะ น้องบัวน้องบัวน้องบัวกลางคิตตี้กลางคิตตี้ ดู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  ดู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  นี่นะคะเราสองคนก็กำลังจะไป
shopping
ทำไมต้องชูสองนิ้วไปตะวันนาถิ่นเก่าของเราแต่ก่อน
ไปช้อปปิ้ง ตอนนี้กระเป๋าเราหนักนะคะ เดี๋ยวกระเป๋าเราจะเบาลง
ตอนนี้คือแบบเงินมันร้อนใช่ไหมต้องการจะเอาเงินออกจากตัว
โอ้เจอแสงแล้วเจอแสงแล้ว โอ้มีความสวยนะคะ โอ้
ก็จริงๆแล้วตะวันนาเนี่ยเคยเดินประจำเดินจนลื่นนะคะเป็นแหล่ง
ละลายซับ
shopping ที่ทำให้เสียตังค์ได้เยอะที่สุดแต่ ตอนนี้ย้ายถิ่นค่ะไปอยู่แถวพันทิพย์อืม
แต่ก็กลับมา
<laughs> ตอนนี้ก็ลองกลับไปแวะดูหน่อยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะจ๊ะ
ที่เดิม มีแฟชั่นอะไรอัปเดต
เออ ตัวละร้อยอะไรเงี้ยมีอะไรอัปเดตให้ฉันใส่บ้าง
ตอนนี้มือยังไม่มีอะไรถือ เดี๋ยวรอ
เออมือมันว่างฮะตอนนี้
เดี๋ยวรอถือของ เดี๋ยวเราต้องกลางลูก
ต้องการ อันนี้ล่มไม่ใช่ล่มแล้วนะล่มพี่บัว ความฟุ้งฟิ้งนี้อ๋อ โอเคเดี๋ยวเดินเหยียบอะไรมั่งก็ไม่รู้ตอนนี้ไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตะวันนา เออเขาทำใหม่เยอะมากที่เดินล่มลื่นมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะไป
shopping
เข้าห้องน้ำก่อน ดอกไม้สวย ซื้อให้น้องแอมนะแต่ว่าเขาไม่เอาเข้าไปก็เลยต้องถือกลับมาด้วย คิตตี้นะคะ โอ้อยู่กับคิตตี้นี่เขาทำใหม่ สวยงามเยอะแยะไปหมดเลย ไม่โฟกัสนะ ชอบอันไหน อ่าชอบอันนี้ ใส่ได้ไหมคะ ทางนี้ไหมคะ สวยไหม แต่ว่า อยากได้อันเมื่อกี้นะคะ เราเลือกสีนี้เลือกสีนี้สีม่วง เบอร์สาม ชิงชันไม่โฟกัสปะ
โฟกัสค่ะ
อืมครัวคุณบัวนะครับ
ชิลๆนะวันนี้ว่าง
อ๋อสีงามมาลามแท้
ได้
อ๋อ
คุณคุณที่ไป
ไข่หมึก อร่อยมากอร่อยเบอร์สิบแซ่บนัวอันนี้สั่งอะไรนะ
ลองปูปลาร้าเผ็ดเผ็ด
ปูปลาร้าเผ็ดๆนะร้านนี้ ปูนาตำแซ่บ ว้าอร่อย จานที่สองต้องมานะครับ ฟังจากเสียง เสียงแมวไหน
โอ้ยคิวคิว โอ้ยคิวคิวทั้งนั้นเลย โดนร้านต้มหูเมื่อกี้ไปสิบห้าคู่ สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ พี่บัวโดนกี่คู่
เก้าคู่
เก้าคู่ นี่โดนสิบห้าคู่จะหยิบมั่วๆเลยนะคะสามคู่ห้าสิบบาท ถูก ไปไหนต่อ ถึงขั้นต้องไปกดตังค์กันแล้วแหละค่ะ ต้องกดตังค์แล้วนะคะณจุดจุดนี้ แกล่มจมแบบล่มจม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  ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คลองแสนแสบนะคะเรากำลังจะขึ้นเรือ
ท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิ
ค่ะเรามาเยือนครัวคุณบัวไม่ใช่ครัว อันนี้คืออะไรฟุ้งฟิงเบอร์นี้ อันนี้คือฟุ้งฟิงเบอร์นี้เลยนะ
จริง
โอ้ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ร้าน ร้านอะไรนะ
ครัวพฤกษา
ดูความดูวันนี้เราเจอใครคะ 안녕하세요
안녕하세요
안녕하세요 นะ แล้วก็นี่นะคะคุณบัวกับคุณนีนะคะ ครัวพฤกษาโอ้ ยินดีด้วยรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้วันนี้
ยังผู้ชาย
ของโปรดมาแล้วนะคะทุกคน
โลกของฉันมันต่างจากละคร